ตกตะลึงอั้มฟาดลุคสวยหวาน สวยเกินคำบรรยาย เป็นซุปตาร์เบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับสาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุเข้าที่เลข 4 แล้ว แต่เรื่องของความสวยแซ่บก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก เพราะพักหลังๆจะเห็นว่าสาวอั้มจะมีโมเมนต์น่ารักๆกับไฮโซโพกอยู่บ่อยๆ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆถึงกับตกตะลึงใจละลายร้องว้าวกันออกมาเลยทีเดียว เมื่อสาวอั้มเธอลุกขึ้นมาแต่งตัวในชุดสีชมพู กระโปรงยาว มีดอกไม้ประดับเก๋ๆบนหัว มีผ้าพันคอผูกดูให้มีอะไร บอกตรงๆเลยว่าหลงตัวสุดๆ จะเป็นยังไงมาชมกันจ้า